พูดให้ฟังเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองนะ
ครับ
ที่ว่าพอจำได้เพราะว่า มันลงกลองในอายุเรา4 ขวบตรงนั้นแหละ3 ขวบ4 ขวบ4 ขวบว่าตรงนั้นแหละพอจำได้กลับกลายกลับกลาได้จำได้ เพราะญี่ปุ่นขึ้น มันก็ผ่านทางจากเมืองไทยมาภาคใต้ที่ไปแดง ที่ไปแดงตั้งแต่ประจวบจุมพรสุราษฎร์นคร ลงมายาลาสงขลาไปนู้น ที่ไปแดงมันขึ้นแต่ที่เมืองคอนนั้นรู้สึกว่า วันที่8 ธันวาคมมันคือคนอย่างพาน้ำอย่างพาอยู่เลย
อืม
น้ำอย่างพาน้ำอย่างท่วมนุ่นอยู่เลยนะ ซึ่งทหารที่มายิงต่อสู้คนบ้านหลงกลองมีอยู่สองสามคนนะ มีอยู่สามคน มีน่ะบ่าวจอยบ่าวปลอดของนี้สองสามคนแต่บ่าวจอยแกรถบ่าวปลอดตายในสงคราม ยิงกันบ่าวจอยแกเล่าให้ฟังแกว่าลูกปืนมาเชี่ยวเชี่ยวก็มันตกน้ำมัน
อืม
ลูกปืนตกน้ำลงเชี่ยวเชี่ยวป้านอู้แกก็ยิงแกว่าปอกปอกปอกญี่ปุ่นมันขึ้นตัดโซ่ตัวเล็กใช่ตัวเล็ก ต้องการตัดสายสัญญาณ
อืม
ทหารตัวยิงพลัดใต้หลวงมันก็ใบไม้หลวงมันที่ลงอ่ะ นั่นเนี่ย ตกลงหันกรรมเขาญี่ปุ่นยอมแพ้รบซึก ยอมแพ้ลง
ชาติไทย ไม่เคยเป็นทาสใคร ทหารไทย ใจเด็ดเดี่ยว พ่อจ๋าดำสู้ตายมิกลัวเฉียว แม้ตัวตาย ให้ชาติอยู่ได้ ใส่เล็บเขี้ยว ลูกหลานได้เป็นไทยในแผ่นดิน อนุสาวรีย์วีรชนของชาติที่แสนทนงองอาจสมเป็นชายชาติทหาร ชาวนครศรี เห็นรูปนี้มานานตั้งประดิษสถานถนนผ่านท่าศาลา พ.ศ.
2484 ประวัติศาสตร์มีที่เมืองนครพวกหมู่อมิตรจะคิดรานรอนขึ้นเมืองนครเมื่อ8 ธันวาทหารไทยทุกคนกำลังกินข้าวเวลาตอนเช้าสัก9 นาฬิกาเสียงแตรกังวานสถานวิญญาทิ้งข้าวทิ้งปลาจับอาวุธพลันผู้กับผู้กองถัดรองผู้หมวดคุณจ่าเข้มงวดกันอย่างกวดขานนายสิบพลทหารที่ชาญชะกันจับอาวุธพลันขึ้นทันเวลาญี่ปุ่นยกทัพไทยรับต่อสู้เพื่อเกียรติกอบกู้ชาติศาสนาเลือดไทยไหลหยด ลงรถพัสสุธา ยอมพลีชีวาดีกว่าชาติตายพลทหารดำยืนกำปืนกด พลทหารดำยืนกำปืนกด จนลูกกระสุนหมดแล้วเปลี่ยนที่ไม้ชักดาบปลดสวิตแล้วติดที่ปลายจึงยอมสู้ตายด้วยดาบปลายปืนวิ่งเข้าประจันบานกับทหารญี่ปุ่นขณะชุลมุน ญี่ปุ่นขัดขืนแทงถูกที่ไม้ ด้วยดาบปลายปืนต้องตายทั้งยืนเพื่อพื้นพระสุธาท่านสร้างประวัติอันลือกระชอนทั่วทั้งนคร และพระมหาเกียรติประวัติปรากฏรับยศเป็นจ่า จึงสร้างอนุสาวรีย์วีรชนเราพี่น้องไทยผ่านไปได้เห็นซึ่งตั้งสูงเด่นอยู่กลางถนนอนุสาวรีย์วีรชน เราทุกคน เรียกท่านว่า พ่อจ๋าดำ